ครับต่อไปเป็นทักษะการตีลูกหยอดนะครับ ในทักษะการตีลูกหยอดเนี่ยในเกมการแข่งขันนะครับ ก็จะใช้กันเยอะนะครับ ในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ตีลูกโด่งมานะครับ แต่ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาอยู่ท้ายคอร์ตนะครับ ตีลูกโด่งมาไม่ถึงท้ายคอร์ตเรานะครับ เราก็จะสามารถหยอดลูกได้นะครับ เพื่อที่จะให้ลูกเนี่ยตกใกล้ตาข่ายของฝั่งตรงข้ามนะครับ ครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับสำหรับลูกหยอดเดี๋ยวให้ครูอธิบายครับผม
อ่ะโอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสาธิตนะครับในการตีลูกหยอดโดยที่ไม่มีลูกลูกแบดมินตันนะครับ โดยการตีลูกหยอดแล้วมันก็ต้องตีจากระดับระดับมันมีทั้งลูกที่มาจากลูกโด่งนะครับ แล้วก็ลูกในระดับต่ำนะครับ โดยจะมาเอาเอาจากลูกโด่งก่อนแล้วกันนะเพราะเมื่อกี้ครูครูกายได้พูดในกรณีที่เขาตีลูกโด่งมานะครับ คราวนี้นะครับให้ทำไงบ้างอันดับแรกนะครับ ให้ยืนเตรียมพร้อมนะครับ สายตาจ้องไปที่ลูกตลอดเวลาเหมือนเดิมนะครับสองเมื่อลูกลอยมาเหนือศีรษะเราให้บิดไหล่เล็กน้อยตามทิศทางที่เราต้องการตีนะครับ โดยหน้ามือหลังมือก็ได้นะครับสามการเคลื่อนที่เข้าหาลูกนะครับเงื้อไม้ตั้งหน้าไม้ขึ้นนั่นเอง นะครับ เมื่อได้ระยะแล้วนะครับ ให้ออกแรงให้ออกแรงเล็กน้อย หรือว่าผลักข้อมือลงนะครับ ส่งหน้าไม้เข้าปะทะลูกควบคุมวิถีของลูกจากด้านบนลงด้านล่างนั่นเองนะครับ อ่ะนะครับเมื่อกี้ได้เมื่อที่อธิบายไปก็คือการตีลูกหยอดในลักษณะที่เขาตีโด่งกลับมานะครับเราเขาตีโด่งมาแล้วเราจะหยอดลักษณะแบบนี้กลับไปนั่นเองนะครับอ่ะเราลองดูการสาธิตของครูกายนะครับ ว่าครูกายเขาตีกลับมายังไง อ่ะเห็นไหมนี่จะเป็นลูกหยอดนะครับ แต่ถ้าเป็นนักกีฬาจริงๆนักกีฬาเขาเวลาเขาตีมาเนี่ยเวลาเขาหยอดเขาหยอดประมาณนี้ นะครับ อันนี้เพื่อให้อธิบายเข้าใจเนาะเพราะว่าปกติแล้วการตีลูกหยอดอาจจะไม่เกิน อาจจะไม่เกินตรงนี้ก็ได้นะครับอีกลูกนึงนะครับครูกาย อ่ะนี่ก็เป็นอีกลูกหยอดอีกลูกหยอดหนึ่งนั่นเองนะครับนี่คือการตีลูกหยอดในลักษณะที่ฝ่ายตรงข้ามตีลูกโด่งกลับมานั่นเองนะครับโอเค อ่ะต่อไปนะครับจะเป็นในกรณีถ้า คู่แข่งเนี่ยเขาตีลูกหยอดกลับมานะครับ หรือว่าการรับลูกหยอดในวิถีที่ลอยต่ำสมมติลูกหยอดตีมาอย่างเงี้ย นะครับเขาตีมาอย่างเงี้ยครูกายก็ต้องเปลี่ยนการรับ ในการตีลูกหยอดเป็นแบบใหม่ เมื่อกี้เขาตี เหนือศีรษะใช่ไหมเป็นการคล้ายๆแบบตัดหยอด ใช่ไหมคราวนี้พอเวลาเขาหยอดมาเนี่ยครูกายก็ต้อง ทำท่าลักษณะนี้คือยืนเท้านำจะเอาเท้าขวาเท้าสมมติคุณถนัดขวาใช่ปะผมก็จะเอาเท้าขวานำก่อน อันนี้เป็นโฟร์แฮนด์นะเอาหน้ามือก่อนถ้ามาในลักษณะโฟร์แฮนด์ หัวไม้เนี่ย จะต้องอยู่ต่ำกว่า ตูดไม้ของเรานะครับเป็นการหยอดไปแล้วก็ใช้ข้อมือเนี่ยสะบัด ไปนะครับโดยใช้แรงส่งจาก เท้าเรานำหน้าไปเล็กน้อยนะครับเล็ก สะบัดข้อมือต่อมานี่คือโฟร์แฮนด์นะครับต่อไปคือแบ็คแฮนด์แบ็คแฮนด์ก็เหมือนกันเท้าขวาครูถนัดขวา นะครับ เหมือนเดิมครับ หัวไม้ต้องอยู่ต่ำกว่าตูดไม้ นะครับสะบัด ข้อมือไป ลักษณะแบบนี้นะครับหรืออาจจะแบบใช้แค่ กระดิกแค่นี้นิดเดียวเองโดยใช้ หัวแม่โป้งนะครับในการกระดิกแต่ถ้าไม้แบตไปโดนก็ฟาวล์นะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับอาจจะอยู่แค่นี้ ด้วยนะครับฉะนั้นไม้ต้องอยู่เหนือ เหนือเน็ตเล็กน้อย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นะครับ เล็กน้อยนะครับอ่ะลองดูนะครับผมครูจะ ยูลูกยูโยนลูกโฟร์แฮนด์ไปให้ครูกายแล้วให้ครูกายเคลื่อนที่มาพร้อมหนึ่งสองสาม อ่าเป็นลูกหยอดนิดนึงอ่ะโฟร์แฮนด์อีกรอบนึง โอเคอันนี้มันอาจจะด้วยวิธีหน่อยเนาะอ่ะโอเคต่อไปเป็นแบ็คแฮนด์นะครับเป็นแบ็คแฮนด์ แบ็คแฮนด์ พร้อมหนึ่งสองสาม อ่า หนึ่งสอง เอาไปครับ ลองดูลองดูใหม่ครับการฝึกหยอดนี่ไม่ใช่ทักษะที่จะฝึกกันง่ายๆเนาะมันต้องอาศัยประสบการณ์นิดนึงอ่าเห็นไหมเป็นลูกหยอดปัดแล้วนะครับเริ่มเป็นปัดคู่แข่งก็จะรับยากขึ้นนะครับแบ็คแฮนด์อีกรอบนึง ประมาณนี้เนาะฉะนั้นในการตีลูกหยอดนะครับเห็นไหม เราต้องฝึกเป็นประจำนะครับแล้วก็เป็นการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีสมมติถ้าครูตีโด่งมาแล้วครูกายหยอดอย่างเงี้ยครูอาจจะวิ่งไปรับอย่างเงี้ยทำให้ครูเสีย การทรงตัวครูกายก็หยอดหรือว่าตีโด่งไปข้างหลังครูก็เสีย เสียอีกทีนั่นเองนะครับนี่ก็คือเทคนิคในการตีลูกหยอดนั่นเองนะครับผมครับ
ครับผม
อ่ะต่อไปนะครับเมื่อกี้เป็นการสาธิตจากครูกายไปแล้วนะครับคราวนี้ก็จะเป็นการฝึกปฏิบัตินะครับว่าเราจะมีวิธีการปฏิบัติยังไงนะครับในการตีลูกหยอดนะครับซึ่งครูจะเอาแบบลูกหยอดที่นิยมที่สุดนะเอามาอาจจะไม่เอาลูกโด่งเอาลูกที่แบบลอยต่ำมาจากบริเวณหน้าเน็ตเพื่อให้ง่ายต่อการฝึกนั่นเองนะครับอ่ะครูกายครับเอาโฟร์แฮนด์อย่างเดียวก่อนห้าครั้งแล้วค่อยแบ็คแฮนด์ห้าครั้งแล้วค่อยเป็นสลับโฟร์และแฮนด์แล้วแต่ครูกายพร้อมเริ่ม อาจจะผิดนะครับลูกนี้ มีสองจังหวะนะครับ เอาหลอกหน้าไม้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้เห็นไหมนี่ก็เป็นการโฟร์แฮนด์ต่อไปเป็นแบ็คแฮนด์นะครับเมื่อกี้เห็นจังหวะดีไหมเมื่อกี้ครูหลอกหน้าไม้แล้วก็ตีสวนมาอย่างนี้ก็เป็นลูกหยอดได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปแบ็คแฮนด์นะครับโอเคครับเชิญ ก็จะพลิกหน้าไม้ครับ เอ๊หน้าไม้นะครับเมื่อกี้การพลิก ก็เป็นการหลอกคู่ต่อสู้ได้นั่นเองนะครับอ่ะต่อไปครูกายเขาจะสลับให้ครู นะครับสลับซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วแต่ครูกายเขาจะเล่น ต่อไปสลับกันนะครับต่อไปจะเป็นครูกายกับครูเราสลับกัน ในการฝึก ครูกายฝึกไหม ครับ ไปนะครับเอา เฮ้ยเฮ้ยเจ๋งครับโอ้เยี่ยมนะครับนี่ประมาณนี้เนาะในการฝึกลูกหยอดนะครับลูกหยอดไม่จำเป็นต้องหยอดตรงๆอย่างนี้ก็ได้ครับบางคนถ้าแบบเจ๋งจริงก็แบบ
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า ท่าแรก ท่าโบกแท็กซี่ ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบก
ต่อไปก็เป็นของครูกายนะครับในการฝึกนะครับลูกหยอดเอาครับโฟร์แฮนด์ก่อนโอเค ปึ๊บ สอง อ่าโอเคครับ อ่าเกือบได้นิดนึง อ่าโอเคครับต่อไปก็เป็นแบ็คแฮนด์นะครับ
จอร์จ ยอดมาก
เยี่ยมครับ เยี่ยมครับซ้าย โอเค นะครับต่อไปก็จะเป็นซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ
จอร์จ ยอดมาก
ครับ ได้ ประมาณนี้นี่คือการฝึกหยอดนะครับของ ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับก็นักเรียนก็ลองฝึกดูนะครับโอเคครับขอบคุณครับ